นมัสการค่ะปู่ค่ะ
อ้าวเจริญพรช่องโจพารวยแล้วก็ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ
ค่ะ
อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกแล้วก็คือจะมาปล่อยแนวทางให้อ่ากับคุณญาติคุณโยมอ่าในงวดวันที่สิบสี่เนาะเดือนมกรามื้ออื่นเด้อแต่ว่าก็ให้แนวทางไปสก่อนเออก็จังซั่นก็ให้เอสโจเพิ่นแนะนำสก่อนว่าที่มาที่ไปไอ้เดิมๆเก่าๆเดิมๆน่ะอ้าวอ้าวจังซั่นก็จัดไปเอสโจ
จ้ากราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ แนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะข้ามโขงเด้อคลิปนี้เป็นเพื่อนบ้านเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่า วันที่สิบสองที่ผ่านมาเนาะมกราอ่า แนวทางเพื่อนบ้านเลขเพิ่นออกเนาะเจ็ดสองหกเจ็ดห้าสามเนาะค่ะสามตัวคือเจ็ดห้าสามสองตัวล่างก็คือหกเจ็ดเนาะค่ะปรากฏว่าปู่ให้เจ็ดกับแปดนะคะเข้าที่เจ็ดตรงๆเนาะค่ะแล้วก็
อืม อืม อ่า
จับให้ที่หกเจ็ดหกเจ็ดมาล่างตรงๆเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดนี่ไปอุบลนะคะไปอุบลด้วยเนาะอ่ะอุบลนะคะค่ะเลขออกอุบลนี่เพิ่นจะเอาตัวหน้าสองตัวนี่ค่ะสองตัวหน้านี่เป็นเลขล่างของเพิ่นเนาะค่ะเลขล่างของทางอุบล
แม่ แม่น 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 แม่นอืม
ผู้ใดที่ติดตามปู่อยู่ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะไปทางอุบลอุดรได้ด้วยของปู่นี่อุบลอุดรเนาะค่ะแล้วก็พิเศษสามเด้งเลยนะคะหนึ่งสองสามสามเด้ง
อืม อ่า
ค่ะก็ขอแสดงความดีใจเนาะค่ะกับผู้ที่มีโชคมีลาภเนาะปู่เนาะที่เพิ่นได้ไปงวดที่ผ่านมาเด้อ
อืม อ่า
คันผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่เนาะค่ะอยากสร้างบุญค่าเครื่องบินอ่าค่าวีซ่าค่าทุกอย่างการเดินทางครั้งนี้เนาะค่ะการร่วมด้วยช่วยปู่ได้เนาะค่ะโทรหา
อืม แม่น
โทรหาปู่โดยตรงเนาะค่ะบัญชีของปู่ก็มีอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะตามข้างล่างสุดเด้อแคปเอาแล้วคุณพ่อคุณแม่นี่เด้อล่างสุดนี่ค่ะ
อืม อืม
ตามนี้เนาะค่ะ
เออ
แคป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 
อืม
<laughs> เอากันมาได้บุญหลายนี่เพราะว่าไปครั้งนี้นี่เหมือนว่าแข่งแข่งคัดมากอยู่เนาะค่ะปู่เนาะไปครับผู้บันแข่ง
โอ้ ยเข่งเข่งเข่งอาตมาเบิ่งแล้วว่าแล่นเข้ามานี่แล้วโอ้ยเห็นแต่อาจารย์ก็ว่าสวดมนต์แล้วก็ภาวนานั่งสมาธิมื้อละสองชั่วโมงเด้อโยม
เนาะ
อ่าได้บุญหลายบุญหลายเออ
สักหนึ่งครั้งในชีวิตเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น อันนี้นั่นละในชีวิตเลยเพราะว่า อ่า มันเป็นโอกาสที่ดีนะกับคุณญาติคุณโยมนะอ่าเพราะว่า ปู่กูขันเองนี่ก็ อ่าได้ให้โชคให้ลาภเนาะมีโชคมีลาภก็ร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่า อ่าโชคลาภก็ให้ไปเนาะก็
จ้ะ
เฮ็ดบุญกับปู่แน่จักนิดจักหน่อยนะเพื่อ อ่า เป็นการเสริมดวงนะคุณญาติคุณโยมเนาะ อ่าจังซั่นก็ที่บ่เว้าหลายใหญ่ห่างดอกที่แวะมาหา แนวทางเนาะเออ
จ้ะ
เออ อ่าสำหรับแนวทางมื้ออื่นนี่อ่าวันที่สิบสี่มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะ ก็ หลวงปู่ให้วิ่งลูดไปที่เลขแปดกับเลขสี่เด้อคุณญาติคุณโยมเดี๋ยวให้แอดมินเพิ่นจดไว้ให้เอา
เดี๋ยวนะคะปู่ขีดเส้นก่อนแป๊บนึง
อืม
นะคะ
อืม
แนวทาง ข้ามโค้งเด้อคุณพ่อแม่ วิ่งลูดตัวใดก่อนค่ะปู่
อ่า แปดกับเลขแปดแปดแล้วก็สี่เด้อ
มีแปดและมีสี่เนาะค่ะ
แม่น
อันนี้น้ำหนักเท่ากัน
ซ้ำกันแหละ
น้ำหนักเท่ากันบ่ค่ะปู่เหมือนเดิมบ่
เออ เหมือนเดิมเหมือนเดิมของเลขอาตมาส่วนมากอาตมาบ่บ่บ่ให้อ่าผู้ใดลื่นกันดอกซ้ำเก่านั่นล่ะ
บ่ให้ลื่นกัน
อืม
เดี๋ยวหาปากกากันไป มาค่ะบัดนี้
อ่า
อ่าสองตัว ค่ะปู่
อ่ะ สองตัวเดี๋ยวจะจับคู่ให้เอ่อคือเก่าคือเหมือนเดิมนั่นแหละอ่ะจับคู่ไปที่ อ่าแปดสองอ่ะ
แปดสองจ้ะ
อ่าแปดสี่
แปดสี่จ้ะ
แปดหก
แปดหกจ้ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
อ่าชุดสี่ทีนี้ก็หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
อ่าทีนี้ก็ตัวเจาะก็ เจาะไปที่แปดสี่ก็แล้วกัน อ่าอีกตัวหนึ่งก็ ไปที่ สองสี่ก็แล้วกันเอา
แปดสี่
ทำนี่ละ
แปดสี่และสองสี่ด้วยค่ะปู
แมน
แปดสี่สองสี่อะ เลขคี่คู่เป็นไงปู
ซ้ำหนึ่ง เลขคี่คู่อ่าน่าจะ
ขี้
อ่าเอาเป็นหลักหน่วยกันแล้วกันเอา คิดว่านะ หลักหน่วยนี่น่าจะเป็นอ่าเลขคู่อ๋อหลักหน่วยบนเด้อ ให้แค่นี้แหละเพราะว่าเบิ่งแล้วน่าจะเป็นเลขคู่หลักหน่วยบนนะ อืม
หลักหน่วยบน
ไปหาหลักเอ่อไปหาหลักสิบมาใส่เอา
หลักหน่วยบนเป็นเลขหยังก็ค่ะปู่คู่บ่
เลขคู่เลขคู่
อ๋อเลขคู่เนาะค่ะ เลขคู่ก็มีหยังแน่ค่ะปู่
ศูนย์สองสี่หกแปด
ศูนย์นะคะสอง สี่ หก แปดจ้ะ
อ่าซ้ำนั่นน่ะละ
คันเลขคี่ก็มีคือกันบ่อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า คันเลขคี่ก็มีหนึ่งมีสาม
เออมีสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ย
มีมีห้าเจ็ดเก้าเอาก็มีห้าตัวคือกันเนาะห้าตัวเหมือนกัน
เออก็ซ้ำกันนั่นแหล้วครับว่าเลขคู่กับเลขคี่นั่นแหละ อ่าสำหรับคนที่ได้เข้ามาฟังมื้อนั้นที่เอสโจสัมภาษณ์อาตมาเด้ออาตมาฝันว่าเจ็ดจังว่าเจ็ด
<laughs>
อ่าก็ยังได้ยินกันอยู่ว่าจักสิเจ็ดอิหยังมันก็มาหกเจ็ดเมื่อคืนเด้อ อ่าก็คือนี่ละ
เมื่อเมื่อวานเนาะ
อ่าเมื่อวานอ่า
<laughs> มื้อนี้เพิ่นมากระซิบแล้วบ่ปู่
ยังเพิ่นยังบ่ทันได้กระซิบดอกแต่ว่า อาตมานี่ก็อยากอ่า รัฐบาลไทยนี่ก็ อ่า ก็มีพิเศษอยู่นะสำหรับคนที่ ซอยอาตมาอีหลีนี่ก็ติดต่อมาเด้ออาตมามี อยู่แค่ประมาณบ่เกินสองชุดดอกเพราะว่าอาตมาต้องการ จ่ายค่าเครื่องบินเพิ่นเข้าใจบ่
จ้ะ
เอ่อมีเลขพิเศษให้เอ่อสำหรับคนที่ต้องการนะแต่ว่าก็ ซอยหลวงปู่แน่หลวงปู่ให้โชคไปแล้วก็ อ่าก็ต้องซอยหลวงปู่แน่นะเออคันว่ามันได้มาแล้วเฮาก็ต้องปันหลวงปู่แน่จักนิดจักหน่อยนะเพราะว่าหลวงปู่เดือดร้อนในเรื่องของ
จ้ะ
อ่าค่าเครื่องบินเด้เพราะว่ากุมภานี่ก็ต้องรีบจ่ายให้มันแล้วนะ
สองชุด
นั่นล่ะก็คือ
งวดที่แล้วปู่ก็ให้หกกับเจ็ดเนาะปู่เนาะแล้วก็สุดโค้งสุดท้ายปู่ให้หนึ่งรัฐบาลไทย
อ่าก็สอง เออมันออกมาหนึ่งหนึ่งหกเออมาหนึ่งหกเต็มเต็มเลยอ่า
จ้ะ
ตามนั่นล่ะเอ่ออาตมาก็คิดว่า น่าจะมีโชคนะคุณญาติคุณโยมสำหรับผู้ที่สนใจอีหลีแต่ว่าต้องให้ซอยหลวงปู่อีหลีได้บ่แม่นว่า เออ บ่ถึกไปแล้วก็เฉยเมยนะผู้ลางคนก็ถึกแล้วก็เฉยเมยคือแบบบ่บ่สนใจนะก็คือว่า จะเอาแต่โชคแต่ว่าหลวงปู่ก็อยากมีน้อยชุดนะก็ซอยหลวงปู่แน่ คันหลวงปู่บ่เดือดร้อนหลวงปู่ก็บ่ให้ซอยดอกหลวงปู่ให้โชคลาภไปแล้วหลวงปู่บ่ได้เอาเปรียบเด้อคุณญาติคุณโยม ถึกแล้วจังถวายหลวงปู่นะซอยกัน อ่าบ่แม่นว่าเลข
ผู้ละ ผู้ละ
เออยังให้ไปแล้วก็เก็บเงินไปมันบ่แม่นได้ถึกแล้วก็ถวายหลวงปู่จักน้อยนึงนะเพราะว่าซอยๆกันนะ
ก่อน ผู้ละหาละสิบเนาะปู่เนาะร่วมด้วยช่วยกันค่าเครื่องปิ้นน้ำปู่แน่
เออ ร่วมด้วยช่วยกันไปเออเพราะว่ามัน มันพระก็ต้องอาศัยคุณญาติคุณโยมนะคุณโยมอ่ะเว้าตรงๆเลยนะบ่มีอ้อมค้อมดอกว่าเออ พระก็เพิ่นก็อาศัยคุณญาติคุณโยมคุณญาติคุณโยมมีโชคก็ร่วมด้วยช่วยกันนะเพราะว่า เพิ่นก็ อ่ามันบ่มีคันบ่มีกิจนิมนต์บ่มีหยังเพิ่นก็บ่มีรายได้หยังดอกคุณโยม
แม่นอยู่จ้ะ
อ่าเพราะว่านั่นน่ะล่ะอืมอันนี้ก็คือเปิดใจบอกแบบตรงๆนะแบบว่าบ่ได้อ้อมค้อมดอกเพราะว่าเว้าแบบตรงๆเลยกับคุณญาติคุณโยมเนาะ
จ้ะ
อ่า
ใครใครอยากได้รัฐบาลไทยกับปูเนาะค่ะโทรหาปูโดยตรงเลย
อ่า
หรือแอดไลน์ส่วนตัวเนาะค่ะ
อ่า
B O O B N เนาะศูนย์เจ็ดห้า
อ่า พวกนั้นล่ะ
อืม
นั่นล่ะตามนั่นล่ะก็คือว่าหลวงปู่สิมีเลขพิเศษให้นะก็คือแบบว่าก็ลองอ่าอันนี้เด้ออาจังซั่นก็ทวนหรือยังนี่
จ้ะ อันอัน
อ่าทวนตัวเลข
เอาทวนอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ
อ่าทวนตัวอ่าทวนให้เพิ่นก่อนอ่า
ปูกูขันลาววันพุธสิบสี่มกราคมสองห้าหกเก้าเนาะค่ะวิ่งรูดแปดกับสี่เนาะค่ะให้น้ำหนักเท่ากันสองตัวแปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งสี่ สองสี่ หกสี่ เก้าสี่เน้นที่แปดสี่และสองสี่เนาะค่ะหลักหน่วยบนเป็นคู่ปูว่าก็มีศูนย์มีสองมีสี่มีหกมีแปดนะคะก็มีห้าตัวเนาะอันนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะชอบก็จังเอาเด้อบ่ชอบก็บ่ว่ากันเนาะปูเนาะ
อืม อ่า อืมแม่น อ่า แม่นแม่นก็คือแนวทางของเอ่อแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดคือกันล่ะคุณโยมอ่าก็มีเข้ามีหลุดคือกันไปพิจารณาเอาแต่ว่าช่วงนี้มันก็กำลังฮอตแน่จักนิดนึงนะแต่อาตมาคิดว่าสายรูดของสิใบยิ้มหวานล่ะให้เสื้ออาตมาโลดคันว่าสายรูดนี่ยิ้มหวานแท้แล้วแต่สายเจาะก็ห้าสิบ
เป็นแนวทาง จ้ะ
ห้าสิบก็แล้วกันเนาะ
แต่ว่าหลัก
อ่ะจังซั่นก็
หลักหน่วยบนขี้คู่นี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะปู่
เออคิดตาตามอาตมากับประมาณแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เด้อหลักหน่วยนี่ก็คือแบบว่าน่าจะเป็นเลขคู่นะ
จ้ะ
อืม
ค่ะก็ประมาณนี้
ประมาณนั้นนะ
ปู่ยิ้มหวานอยู่บ่วิ่งรูดสิบสี่มกราคม
อืม เออยิ้มเออยิ้มหวานแหละก็คือน่าจะไม่หลุดหรอกติดอยู่ตัวหนึ่งนะ
จ้ะ
แต่ติดติดตัวใดก็ลองเบิ่งมื้ออื่นพุ่นละบ่กล้าคุยหลายดอก <laughs> ใช่หมื่นคูณหมื่นเลยว่า
<laughs> ปู่
<laughs> พันคูณพันก็บ่กล้าดอก
ปู่อันนั้นให้เพิ่นมาบอกอีกได้เป็นหยังกระซิบกระซาบนั่นแหม
เออก็นั่นล่ะก็นี่ล่ะก็แล้วแต่เขาล่ะเอออาตมาก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าอาตมาบอกเลยว่า <laughs> อ่ารัฐบาลไทยก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมอ่า
ปู่ก็เผยมาจักโตสองโตในเป็นหยังไทยก็ได้
มันมันยังเผยบ่ได้แล้วตอนนี้
บ่ <laughs> ค่ะ
เออยังเผยบ่ได้เดี๋ยวอาตมาก็สิลงแนวทางให้อยู่แต่ว่าให้มันใกล้ๆมือซะก่อนนะเพราะว่าอ่ารัฐบาลไทยก็สิให้อยู่แต่ว่ามันอ่าใกล้ๆมือก่อนสิลงให้อยู่ดอก
จ้ะ จ้ะ
บ่ต้องห่วงดอกแต่ว่าคันต้องการพิเศษนะนี่เอาเอาจังซั่นก็เว้าหลายยายห่างก็
แต่ พิเศษ
ท้ายสุดเออ
หน่อยๆหาง เอาพิเศษ
อืม
คันปู่ว่าจั่งซี้ก็อย่าลืมเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะงวดที่แล้วให้หกกับเจ็ดตั้งแต่หลายวันแล้ว
อ่า
อันนี้รัฐบาลไทยเด้อ
อ่า อ่าหลายวัน
บัดนี้มื้อโค้งสุดท้ายก็ให้หนึ่งเม็ดเดียวเนาะปู่เนาะ
เอ่อเลข เอ่อ อ่าเวลาเลขออกมาก็เจ็ดศูนย์หกกันบ่ทั้งหกทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งแม่นเบิดเลย
เนาะเข้าเต็มๆสตรีม
เออ จะทีมเต็ม
เอองวดนี้ขออีกแหน่เด้อปู่รัฐบาลไทยก็ได้โปรดปราย
อารมณ์
เอฟ ซี เพิ่นมีโชคนำแหน่เนาะ
อ่า อ่า
เพิ่นสิทำบุญนำอยู่ดอก
เออเออก็รอ
เพิ่นก็สิให้อยู่
เออก็รอรอนั่นละเออก็รอไว้สะก่อนเออให้มันผ่านพวกไอ้ลาวพัฒนาไปสะก่อนเฮาเอาอันนี้ใกล้ๆนะมันจอๆนะ
จ้ะ
อันนั้นมันก็โอ้หลายมืออยู่
จ้ะ
อืม
เอา ปู่
อ้าวจังซั่นก็
อวยพรให้ เอฟ ซีนะจ้ะปู่
อ้าว อ้าวทางนั้นก็ท้ายสุดนี่ก็ อ่าสำหรับ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะอาตมาก็ดีใจนำเด้อที่คุณญาติคุณโยมอ่า ได้ค่าชูรสค่ามาม่า ค่าปลากระป๋องไปสองงวดสามงวดแล้วเนาะ
จ้ะ
อืมก็คือสิมีแห้งแน่จักหน่อยนึงเออพอสิเป็น อ่า มาแบ่งเบาภาระเจ้าของเนาะเออคันว่าผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะอ้าวจังซั่นก็ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้กับทางช่องโจพารวยแน่เพราะว่า มันสิได้มีกำลังใจในการหาคลิปต่อไปนะอ่า สำหรับปู่กูขันนี่ก็ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งเลขปู่กูขันแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงขอให้ปังคือจังอ่างวดเมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะอ่าและก็ก่อนก่อนนั่นที่ผ่านมาเนาะ
จ้ะ
ให้เฮงปังปังรวยสุขูสุขคนเด้อคุณญาติคุณโยมอ่าสาธุสาธุเจริญพร
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
จ้ะ ก็ตามที่เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยแตกสามตัวสองตัวเล่าคำคงมื้อแรงเอ้ยมื้อมื้ออื่นเนาะค่ะช่วงเย็นเนาะ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านไปกันแนวทางของปู่กุขันเนาะค่ะ ใครอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่ก็ร่วมได้เลยเนาะค่ะบัญชีเก่าเด้อคุณพ่อคุณแม่ ได้ อ่า เฮ็ดกับพระที่เพิ่นไปแสวงหาอ่าถ้ำจริงๆเนี่ยก็สิได้บุญหลายอยู่เนาะค่ะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ